นี่ก็จะมาสอนวิธีการใช้งานโปรแกรม Rufus นะครับ เพื่อทำการตัวทำให้ Win P10 นะครับ กลายเป็นตัวบูตนะครับ เริ่มแรกครับเราก็เสียบแฟลชไดรฟ์เข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับให้เปิดโปรแกรมชื่อ Rufus นะฮะ นะครับ จากนั้นให้ไปที่นะครับตัววงกลมนะครับที่เป็นแผ่น DVD นะครับ ให้ไปยังเลือกไฟล์ที่เป็น Win P10 นะครับหรือไฟล์ที่ต้องการ ขั้นตอนการลง Windows เองทำ Windows เป็นแฟลชไดรฟ์เองก็ขั้นตอนเดียวกันนี่แหละครับ แต่ตอนนี้เราจะเลือก Win P10 นะครับ จากนั้นนะครับ โปรแกรมก็จะ auto ให้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ถ้าหากว่า auto ให้สังเกตให้ดีครับ ตรงนี้ให้เลือกเป็น GPT ไว้นะครับ832ถูกต้องแล้วนะครับเอาตั้งชื่อที่นิดนึงครับผมWin P10 นะครับ จากนั้นกด Start ได้เลยครับ โอเคนะครับ คำเตือนก็คือแฟลชไดรฟ์ที่คุณใช้ทำการ Win P10 นั้นแฟลชไดรฟ์จะถูกทำการเป็น format ไปเลยนะครับ ฉะนั้นข้อมูลแนะนำว่าให้เอาออกก่อนนะครับ จากนั้นก็รอครับผม นะครับเมื่อเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้กด close ปิดไปได้เลยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ การทำนะครับแฟลชไดรฟ์ให้เป็นตัว boot Win P10 นะครับ